สวัสดีครับผมชื่อนายสุริยะเสกสรรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรวัฒน์ ชนครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของการคำนวณหาประกันสังคมกันนะครับเอ่อซึ่งเริ่มเลยเราจะมาทำกันเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการเอ่อทำไปในบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้เราก็จะมาทำให้ดูในส่วนหัวข้อจริงๆกันนะครับ ซึ่งชื่อที่ผมเอามานี่ก็เป็นชื่อจากเพื่อนเพื่อนในห้องนะครับ ก็ผมเราก็จะทำสมมุติว่าเงินตรงนี้มีอยู่ สามหมื่น แป๊บนึงครับ สอง สมมุติว่าเงินตรงนี้มีอยู่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมเราก็จะทำให้มันเป็นการคำนวณหารประกันสังคมนะครับ โดยการใช้ F นะครับ แล้วก็คำสั่งไม่ใช่สิ ให้คุณทำวงเล็บออก ให้คุณทำวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ มันก็จะมีสามอย่างนี้นะครับ ให้คุณเขียนลงไปนะครับ ซึ่งให้คุณกด Control นะครับ แล้วกดไปที่เงินนะครับ เงินเดือน แล้วให้คุณทำเอ่อน้อยกว่านะครับ หมื่นห้า แล้วตามด้วย นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับ คูณกับห้าหารด้วย แล้วก็จุดด้านล่างนะครับ แล้วก็กับ หมื่นห้า อีกทีหนึ่ง แล้วก็คูณกับ คูณกับ ห้า หารนะครับ แล้วเราก็จะได้ เจ็ดร้อย เอาละผมเราก็จะมาทำให้มันเข้าใจง่ายๆดีกว่านะครับ ก็คือเราเริ่มจากเท่ากับ F นะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ตามด้วยที่เราจะใส่ลงไปก็คือเงินเดือนนะครับ แล้วก็น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงินเดือนอีก แล้วก็คูณกับ ห้า หาร เอ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นประกันสังคมนะครับ ที่เราได้โจทย์มารวมๆกันนะครับ ซึ่งมันมีชื่อเรียกว่า อันแรกนะครับ มันมีชื่อเรียกว่า
Logical test.
อันที่สองมีชื่อเรียกว่า
Value if true.
แล้วก็อันที่สามมีชื่อเรียกว่า
Value if false.
นะครับผมนะ ก็สรุปให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะ เป็นคำตอบนะครับ ซึ่งเราเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขนะผมก็จะ random แล้วกันนะครับ โอเคครับผม ซึ่งตัวเลขทั้งหมดนี้ก็ผมเอ่อก็ได้ทำการเขียนมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเราเขียนตัวเลขทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่เราเขียนเอาไว้ในตอนแรกนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ ลากลงมาเลยนะครับ ลากลงมาเลย โป๊ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งนี้เลยนะครับผมนะ โอ้ย โอเคครับ ซึ่งเราก็จะมาตกแต่งสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ สำหรับนายสุริยะเสกสรร ก็ขอจบการนำเสนอ เอ้ย เร็วๆ คาเมลพูดอะไรหน่อยดิ คาเมล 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 ฮัลโหล คาเมล คาเมล
เออ
โอเค พูดพร้อมกันนะ ก็ ก็ขอจบการคำนวณหารประกันสังคมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไหนด้วยสิเพื่อน ฮัลโหล
เออได้ยินได้ยิน
มึงพูดชื่อมึง เอ้ย เอาพอกูพูดชื่อกูปุ๊บ มึงพูดชื่อมึง โอเค เข้าใจไหม ฮัลโหล
เออ
โอเค พอกูพูดชื่อกูเสร็จมึงพูดชื่อมึงเข้าใจไหม ฮัลโหล
เออได้ยิน
ขอกูพูดชื่อกูปุ๊บมึงพูดชื่อมึงเข้าใจไหม อ่า
เข้าใจ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ก็ขอจบการคำนวณหาประกันสังคมเพียงเท่านี้นะครับ ผมนายสุริยะเสกสรร
นาย จัรกภัทร ไฝ่บุญจันทร์
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ